ครับผม การปูกระเบื้องอีกวิธีหนึ่งก็คือปูกระเบื้องแบบเปียกนะครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการปูกระเบื้องขนาด 40 เซนคูณ 40 เซนนะครับ เป็นกระเบื้องดินเผานะครับ โดยเราจะใช้ ปูนทรายผสมเปียกธรรมดาในการปูนะครับ เป็นแบบไหนยังไงมาดูกันครับ หลังจากที่ช่างไก่ปูกระเบื้อง ในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้เป็นบุผนังนะครับ ก็จะเหลือแต่พื้นตอนนี้ นายช่างก็กำลังจะ หาแนวนะครับ เป็นการหาแนวในการปูกระเบื้องนะครับ การหาแนวปูกระเบื้องนั้นเราก็จะใช้ระดับน้ำนะครับ หรือจะใช้กล้องระดับ ในการส่องก็ได้นะครับ การตีเส้นเตาไว้ก็เป็นการหาระดับ เพื่อที่เราปูกระเบื้องไม่ให้หนีจากเส้นระดับ ความหนาของ ปูนทรายนะครับ ระดับก็จะแตกต่างกันไปตามที่เรา เทพื้นไว้นะครับ อาจจะมีหนาบ้างแล้วก็บาง บ้างนะครับ นี่คือปูนที่ช่างตูมกำลัง ผสมนะครับ เป็นส่วนผสม ในการที่เราจะปู กระเบื้องดินเผานะครับ ส่วนผสมก็1:3นะครับ ทราย1คุ ทราย3คุ ปูน1คุนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน นี่หลังจากที่ ช่างตามกับช่างไก่วาง ระดับแนว ตีเต้าเส้นแดงแล้วนะครับ เราก็จะมาวาง เส้น N สีเขียวที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นเส้น N ระดับ ผิวของกระเบื้องเราที่จะปูนะครับ ตอนนี้ช่างตามก็กำลัง ปูนทรายนะครับที่เป็นแบบเปียกนะครับ จะใช้สำหรับปูกระเบื้องดินเผานะครับ ส่วนผสมที่บอกไปแล้วครับ ก็อยู่ที่ ปูน1คุทราย3คุนะครับ คุดำเรานี่นะครับ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องลายหยาบ นะครับ เจ้าของบ้านเดินแล้วจะไม่ลื่นนะครับ พอช่างตามวางระดับปูนทรายเสร็จแล้วก็จะ ทำการวางแผ่นกระเบื้องนะครับ แต่ต้อง เกลี่ยปูนทรายให้ได้แนวระนาบเท่าๆกันนะครับ เราค่อยจะวางแผ่นกระเบื้องอีกทีหนึ่งก็ต้องวางแผ่นกระเบื้องตามลาย ที่ผู้ผลิตเขาผลิตมาด้วยนะครับ ส่วนด้านใต้มานั่ง หน้าบ้านเราก็จะเป็นเศษนะครับ จะตัดเศษใส่อีกต่างหากนะครับ นี่ครับ แนวเส้นร่องสีเขียวต้องได้กันนะครับ ต้องได้แนวระนาบ เดียวกันนะครับ นี่เป็นอีกมุมนึงนะครับ มุมนอกบ้านนะครับ เราก็จะเห็น ระนาบของกระเบื้องที่เราปูนะครับ ส่วนรอยต่อระหว่างกระเบื้องกับผนังเราก็จะใช้ ปูนยาแนวนะครับ ยาแนวร่อง เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ เป็นการบัง ระหว่างรอยต่อด้วยระหว่าง กระเบื้องและผนังบ้านนะครับ หัวใจสำคัญก็คือเชือกนะครับ เชือกระดับเชือกเอ็นนะครับ ถ้าเราปูหนีระดับจากเชือกแล้วก็ จะแก้ไขลำบาก เจ้าของบ้านก็สามารถปูเองได้นะครับ หรือดูเทคนิคการปูจากเราแล้วก็ไปดู ในช่างผู้ชำนาญการเขาปูนะครับ ว่า เขาปูแบบไหนอย่างไร แต่สไตล์ช่างการปูแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการสเต็ปการปูของช่างแต่ละคน จะแตกต่างกันไปนะครับ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนมานะครับ พอเราปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้วัสดุอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถกรีดร่องได้เพื่อที่จะยาแนวนะครับ ถ้าเราไม่กรีดร่องไว้นะครับ ถ้าปูนมันแห้งเราจะ ยาแนวลำบากนะครับ เราก็จะทำการ ใช้วัสดุมากรีดตามร่องนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ไว้เลยนะครับ เพื่อที่เตรียมในการ ยาแนว ก็เป็นการจบงานนะครับ เป็นเทคนิค ง่ายๆนะครับสำหรับการปูกระเบื้อง ดินเผาขนาด 40 เซนคูณ 40 เซนนะครับ ต่อไปช่างก็ จะทำงานปูอีก แถวหนึ่งนะครับ ส่วนเศษด้านข้างทั้งสองแล้วก็หน้าบ้านก็จะ ปูทีหลังครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องครับ ดูวิธีการปูกระเบื้องดินเผา ขนาด 40 เซนคูณ 40 เซน ง่ายไหมครับ พอทำตามได้ไหมครับผม เป็นเทคนิคง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์ช่างวิศวกรบ้านนอกทีมงานของเรานะครับ ทีมงานปพนวิชญ์เอนจิเนียริ่งก็จะนำเสนอเทคนิคง่ายๆ หลากหลาย เทคนิค จุดไหนสำคัญไม่สำคัญเราก็จะบอกนะครับ พูดให้ฟังทุกอย่างไม่มีกักนะครับ ไปทำตามได้เลย ส่วนใครที่เป็นเจ้าของบ้านก็สามารถดูกับช่างผู้ชำนาญการในการ ที่เขาปูกระเบื้องนะครับ เรารู้จริงบอกเขาได้ แต่ถ้าเรารู้ไม่จริง ต้องดูเขาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปบอกเขานะครับ เพราะว่าเทคนิคของแต่ละคน ของแต่ละช่าง ไม่เหมือนกันนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้สั้นๆ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเทคนิคการปูกระเบื้องดินเผา ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ